ก็อยู่ที่ชิตวาค้าไม้สาขาบางใหญ่นะครับผมหลังจากที่วันก่อนนะครับเราได้ดูตัวปาเก้ไม้สักขนาดไม่เกิน หกสิบ เซนไปแล้วนะครับผมวันนี้จะพามาดูตัวอีกตัวหนึ่งเป็นพื้นรางลิ้นไม้สักนะครับวันนี้จะอยู่ในหมวดที่ต้องเป็นพื้นรางลิ้นไม้สักที่ขนาดไม่เกินหนึ่งเมตรความยาวไม่เกินหนึ่งเมตรซึ่งขนาดนี้เนี่ยยังสามารถใช้กาวติดกับพื้นปูนขัดมันได้หรือว่าติดกับวีว่าบอร์ดได้นะครับยังไม่ต้องใช้ไม้ตรงวันนี้จะมีขนาดไหนบ้างนะครับที่จะมาแนะนำวันนี้ก็ไปรับชมกันได้เลยครับผม ครับสำหรับพื้นรางลิ้นไม้สักที่อยากแนะนำนะครับเป็นขนาดที่ยังสามารถติดกาวเข้ากับพื้นปูนขัดมันหรือว่าติดกาวเข้ากับตัววีว่าบอร์ดได้ขนาดแรกนะครับที่ผมอยากแนะนำเลยตัวนี้ผมว่าคุ้มค่าที่สุดเลยนะก็คือตัวสี่นิ้วยาวเก้าสิบเซนข้างหลังผมนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับผมตัวนี้ขายดีแล้วก็ได้รับความนิยมมากที่อยากแนะนำคือตัวนี้นะครับราคามันถ้าเทียบนะถ้าเทียบกันตามแบบปริมาตรแล้วค่อนข้างถูกก็คือราคาตัวสี่นิ้วยาวเก้าสิบเซนเนี่ยราคาตารางเมตรละพันหนึ่งพันห้าร้อยบาทแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับไม้เนี่ยค่อนข้างสวยให้มาดูไม้ก่อนอันนี้แกะมัดมาให้ดู ดูทีละขั้นตอนเลยครับ นี่ครับ คือตัวไม้หน้าสี่นิ้วเนี่ยมันจะมีความสวยงามของมันอยู่แล้วเพราะว่ามัน สามารถเลื่อยหลบพวกตาพวก ลายไม้ต่างๆได้ง่ายนะครับไม้จะมีความสวยงามนะครับผมแล้วก็ขนาดตัวนี้กำลังพอดีสามารถนำไปปูบนพื้นปูนขัดมันได้โดยการทากาวปูติดตั้งง่ายนะครับแล้วก็สินค้าเนี่ยมีพร้อมส่งนะฮะ ตัวไม้เนี่ยทำรางลิ้นรอบตัวตัวผู้ตัวเมียนะครับผมนะครับ ก็ข้างหลังผมนี่นะครับสี่นิ้วยาวเก้าสิบเซนนะครับยอดนิยมของทางร้านเหมือนกันสี่นิ้วยาวหนึ่งเมตรนะครับให้ดูตัวไม้ก่อนนะฮะ นี่ครับ ตัวไม้สี่นิ้วเนี่ยข้อดีอย่างที่บอกครับก็คือมันสามารถหลบพวกตาพวกลายไม้ต่างๆได้ง่ายเพราะงั้นไม้จึงมีความสวยงามอยู่นะครับแล้วก็ติดตั้งง่ายเพราะว่าหน้าตัวไม้ด้วยความที่มันยังแคบอยู่อันนี้เป็นด้านหลังมันนะด้านหน้าคือตรงนี้นะครับเราจะสวยหน้าเดียวเวลาปูเนี่ยจะเอาด้านหนาปูอย่างนี้นะครับเป็นรางลิ้นรอบตัวนะครับเช่นเดิมนะครับผมลักษณะของตัวพื้นรางลิ้นเนี่ยจะต่างจากตัวปาเก้คือวิธีการเรียกของมันก็คือตัวที่ยาวกว่าหกสิบเซนเนี่ยเขาจะเรียกเป็นพื้นรางลิ้นหมดเลยเช่นตัวนี้นะครับขนาดยอดนิยมของทางร้านนะครับสี่นิ้วยาวหนึ่งเมตรตัวนี้ได้รับความเข้าใจผิดกันมากก็คือร้านค้าต่างๆนะครับชอบแจ้งว่า หนึ่งมัดเนี่ยเท่ากับหนึ่งตารางเมตรตัวนี้เป็นตัวที่รับความเข้าใจผิดสุดเลยคือหนึ่งมัดเนี่ยพื้นที่มันเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าศูนย์ ตารางเมตรนะครับผมแล้วก็เราขายเป็นตารางเมตรนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากแนะนำสำหรับพื้นรางลิ้นไม้สักขนาดที่ยังไม่ต้องไปปูตรงนะสามารถทากาวเข้ากับพื้นปูนขัดมันได้ก็คือตัวนี้นะครับหกนิ้วยาวเก้าสิบเซนนะครับ หกนิ้วยาวเก้าสิบเซนเนี่ยเป็นไม้ที่ค่อนข้างอ้วนขึ้นมานิดนึงละแล้วก็ตัวไม้จะ มีความเริ่มมีเริ่มมีลายไม้ที่สวยงามชัดเจนนะครับเพราะไม้พวกนี้นะครับขึ้นลายไม้เพราะว่าไม้ต้องอายุตั้งแต่สี่สิบปีขึ้นไปนะครับถึงจะเอามาทำเป็นหน้าหกนิ้วได้นะครับนี่นะครับข้างหลังนี้หมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ คือด้วยความที่ตัวไม้เนี่ยมันหน้ากว้างนะครับเพราะงั้นเนี่ยมันอาจจะมีตาไม้บ้างแต่เป็นตาเป็นเป็นลายไม้ธรรมชาติสวยงามนะครับตัวไม้ผ่านการอบแห้งเรียบร้อยแล้วทำรางลิ้นรอบตัวคัดเกรด เอ เอ นะครับผมแล้วก็ตัวนี้นะครับติดตั้งง่ายนะครับไม่ต้องไป ปูตรงเลยใช้พื้นปูนขัดมันทากาวเข้ากับตัวไม้ได้เลยนะครับผมแล้วก็สินค้าพร้อมส่งครับด้านหลังนี้เองนะครับแล้วก็ถ้าสั่งเพิ่มยังไงก็แจ้งได้นะครับครับจบลงไปแล้วนะครับสำหรับหมวดพื้นรางลิ้นไม้สักที่ขนาดไม่เกินหนึ่งเมตรซึ่งสามารถที่จะปูกับพื้นปูนขัดมันหรือว่าบีว่าบอกได้โดยการใช้กาวยังไม่ต้องใช้ตรงนะครับก็จะมีขนาดเก้าสิบเซนแล้วก็หนึ่งเมตรที่แนะนำนะครับผมหน้าสี่หน้าหกนิ้วนะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับติดต่อที่ชิตวาค้าไม้นะครับโทรเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สี่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง หก สี่ หรือว่าทางไลน์ครับ S I S T W W O D นะครับผมคุณยุทธนะครับยินดีบริการทุกท่านนะครับฝากไว้ด้วยนะครับหรือว่าเข้ามาดูหน้าร้านนะครับที่บางใหญ่นะครับผมเยื้องๆกับเซ็นทรัลเวสเกตทักไลน์เข้ามาเลยเดี๋ยวผมส่งแผนที่ให้นะครับวันนี้ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ